สวัสดีค่ะทุกคน ลุงเด้งป้าไก่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่กรมการกงศุลห้าง MBK ชั้น 5 ทำพาสปอร์ตใหม่ค่ะ หลายๆคนพาสปอร์ตอาจจะหมดอายุไปแล้วนะคะ ลูกชายลุงเด้งป้าไก่2คนนี้ก็เหมือนกันค่ะ พาสปอร์ตหมดอายุไปตั้งแต่กลางปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เขาก็จะเริ่มเปิดประเทศแล้วเนาะ เราก็เลยมาทำพาสปอร์ตใหม่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเขาจะมีให้ลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้าก็ได้นะคะ หรือว่า walk in มาทำเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าขั้นตอนคร่าวๆให้ฟังนะคะ ถ้าเป็นที่ห้าง MBK เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็เราก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลย ถ้าเกิดว่าใครอายุเกิน 20 ปีเนี่ย ก็คือใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอายุยังไม่ถึง 20 นะคะ ต้องมากับผู้ปกครองนะ ก็ต้องมาทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เพราะว่าต้องเซ็นทั้งคู่ค่ะ วิธีการก็คือเข้ามาเสร็จเรียบร้อยได้หมายเลขใช่ไหมคะ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 นะคะ ก็เข้าไปด้านในกับคุณพ่อคุณแม่โดยการวัดส่วนสูง แล้วก็ไป ถ่ายรูปลงรายละเอียดต่างๆนะคะ ส่วนใครที่อายุเกิน 20 แล้วนะคะ สามารถไปทำเองได้ที่ตู้ self service เลยนะคะ ตอนนี้นี่แบบว่าสะดวกมากๆเลย แล้วก็ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เขามีหลายช่องมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิวไม่ยาวก็คือเราสามารถ flow ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้พาสปอร์ตเขาจะมี 2 แบบนะคะ แบบ 10 ปีกับ 5 ปีค่ะ แบบ 10 ปีเนี่ยก็คือจะราคา 1,500 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ 5 ปีเนี่ยราคา 1,000 บาท แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยจะทำได้แบบเดียวก็คือ 5 ปีนะคะ จากนั้นพอเราจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าไปรษณีย์อีก 40 บาทนะคะ ตอนนี้นี่เขาจะจัดส่งเป็นไปรษณีย์อย่างเดียวนะคะ แล้วก็การจ่ายเงินนะคะ ก็จะมีเป็นเงินสดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะจ่ายเป็นวีซ่าเนี่ยเขามีชาร์จด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะจ่ายผ่าน QR code อันนี้ก็ได้เหมือนกันไม่มีชาร์จค่ะ ก็ขั้นตอนก็ง่ายๆประมาณนี้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวันจันทร์ไปทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ วันนี้วันพฤหัสเราก็ได้พาสปอร์ตกลับมาแล้วค่ะ ใหม่มากๆเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือหน้าตาพาสปอร์ตเล่มเก่านะคะ ซึ่งโลโก้หายไปหมดแล้ว คราวนี้เรามาดูหน้าตาของพาสปอร์ต2เล่มนี้ก่อนนะคะ เล่มหนึ่งจริงๆจะมีอายุ 5 ปีนะคะ กับอีกเล่มหนึ่งจะมีอายุ 10 ปี แต่ดูจากภายนอกแล้วไม่ต่างกันเลยค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ ยกเว้นวันหมดอายุเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เป็นพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ ก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ อันนี้คือหน้าตาของพาสปอร์ตเล่มเก่าหน้าแรกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะคือหน้าตาของพาสปอร์ตเล่มใหม่ค่ะ แล้วก็เขาก็จะเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงพาสปอร์ตของเราด้วยค่ะ ด้านข้างก็จะมีตัวอักษร THA ค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ตอนนี้จะมีรูปน้องช้างด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราเปิดหน้าพาสปอร์ตไวๆนะคะ เราก็จะเห็นรูปน้องช้างขยับได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่มีวีซ่าที่ยังไม่หมดอายุติดอยู่กับพาสปอร์ตเล่มเก่าๆนะคะ อย่างเช่นวีซ่าอเมริกาแบบนี้นะคะ เราจะต้องนำพาสปอร์ตเล่มที่มีวีซ่าที่ยังไม่หมดอายุตัวนั้นนะคะ กับพาสปอร์ตเล่มใหม่ค่ะ ไปทำการ endorsement ที่กรมการกงศุลแจ้งวัฒนะด้วยค่ะ สรุปกันอีกทีนะคะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าต้องไปเซ็นเอกสารทั้งคู่ค่ะ แล้วก็ทำได้แค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อายุเกิน 20 ปีนะคะ ก็ไปทำเองได้เลย แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะทำแบบ 5 ปีหรือ 10 ปีค่ะ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ เพราะว่าราคาต่างกันนิดเดียวเอง 5 ปีเนี่ย 1,000 บาทนะคะ ส่วน 10 ปีเนี่ย 1,500 บาทค่ะ ก็แล้วแต่เราบางทีเราอยากจะเปลี่ยนรูปบ่อยๆเนาะเราก็ทำแบบ 5 ปีก็ได้ค่ะ โดยรวมพาสปอร์ตเล่มใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงลองเช็คกันดูนะว่าพาสปอร์ตหมดอายุกันหรือยังนะคะ ถ้าหมดอายุแล้วรีบไปทำแต่เนิ่นๆเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดประเทศขึ้นมานะ คนเดินทางกันเยอะๆนะคะ จะต้องไปเสียเวลาเข้าคิวทำพาสปอร์ตกันอีกค่ะ คลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าลุงเด้งป้าไก่จะไปเที่ยวไหนคอยติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเด้งป้าไก่ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ